ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของใบหน้าและหน้าตาค่ะของดารานักแสดงหลากหลายคนที่ไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะคุณผู้ชมสวยขึ้นถนัดตากันเลยทีเดียวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะสวยขึ้นขนาดไหนกันบ้างนะคะเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยค่ะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่นะคะแห่งวงการวิทยุนะคะแต่วงการศัลยกรรมก็ต้องยกให้เขาเช่นกันค่ะนั่นคือน้องบุโกะนะคะดีเจบุโกะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เขาเรียกว่าถ้าเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยนะคะบินไปเกาหลีในทันทีไปทำศัลยกรรมค่ะในส่วนของการแก้จมูกทำหน้ารูปหน้าให้ดูสวยงามขึ้นถามว่าสวยขึ้นไหมตอบตรงๆเลยค่ะสวยขึ้นมากบุโกะจ๋านะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีพัฒนาการในความสวยนะฮะในแบบฉบับของตัวเองค่ะถือว่าศัลยกรรมในแบบของบุโกะเนี่ย ผ่านค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้โอ้ยคือเห็นตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีลูกนะคุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะคุณผู้ชมนั่นคือน้องกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะและถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปดูในอินสตาแกรมของน้องกุ๊บกิ๊บนะคุณผู้ชม สวยมากอะเอาจริงสวยมากนะคุณผู้ชมน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำศัลยกรรมแล้วก็ยอมรับเพราะว่าถ้าคุณเอารูปเก่าของน้องมาเทียบกับรูปใหม่เนี่ยบอกได้คำเดียวค่ะว่าคนละคนเปลี่ยนร่างกันเลยทีเดียวนะคะสวยขึ้นนั่นหมายความว่าน้องกุ๊บกิ๊บสอบผ่านจ้ามาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ย เราได้มีโอกาสเห็นในอินสตาแกรมของเขานะคะนั่นคือพี่พจน์อานนท์ค่ะพี่พจน์อานนท์เป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เขาเปิดในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะเราจะเห็นภาพในอินสตาแกรมพี่พจน์ที่เอาผ้าเนี่ยพันหน้าตัวเองไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวรอดูหลังจากที่หน้านะคะทำศัลยกรรมเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้นค่ะก็ออกเอ่อเขาเรียกว่าออกงานอีเวนต์นะคะพี่พจน์ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าคงรูปมากยิ่งขึ้นต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าหน้าของพี่พจน์อานนท์เนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็ต้องบอกค่ะว่าศัลยกรรมเนี่ยใครก็อยากให้ศัลยกรรมแล้วหน้าดีขึ้นทั้งนั้นแหละนะคะพี่พจน์เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ทันศัลยกรรมแล้วเล็กซี่นะในมุมของเล็กซี่ว่าสอบผ่านเดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดบางส่วนเท่านั้นเองนะคะหน้าก็จะเป๊ะอย่างแน่นอนค่ะ มาคนต่อไปค่ะคนนี้เนี่ยเข้าออกนะคะสถานพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยนั่นก็คือน้องหญิงแย้นะคะหญิงแย้เป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่เขาออกมายอมรับนะว่าเขาทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นทำตาทำจมูกทำปากทำก้นนะคะทำสะโพกทำอะไรอ้อยหลายอย่างนะคะผู้หญิงอย่าหยุดสวยอันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมน้องหญิงแย้เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เราเห็นเลยว่าน้องเนี่ยภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับการทำศัลยกรรมค่ะถามว่าสอบผ่านไหมดิฉันให้สามผ่านไปเลยค่ะนะคะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมพี่แหม่มวิชุดานะคะพี่แหม่มวิชุดาก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะลบเลือนจุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้าหลังจากนะคะที่ไปทำศัลยกรรมมาแล้วสวยไหมสวยมากเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะเหมือนนั่ง time machine ย้อนกลับไปตอนพี่แหม่มวิชุดาสาวๆกันเลยทีเดียวเรียกว่าสอบผ่านเช่นกันค่ะไม่หนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปไม่เจอคนนี้แล้วนะคะนั่นก็คือพี่ส้มเช้งสามช่านะคะพี่ส้มเช้งเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ไปทำศัลยกรรมแล้วสวยขึ้นมากๆและเขาก็ยอมรับนะว่าเขาทำศัลยกรรมและเราจะเห็นเลยว่าภาพเก่ากับภาพปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทำแล้วสวยขึ้นทำแล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะสอบผ่านเช่นกันค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่เคยทำศัลยกรรมเลยล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีโอกาสเข้าไปคลินิกทำศัลยกรรมนะคะนั่นก็คือพี่สุนารีค่ะพี่สุนารีเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เขาเก็บรายละเอียดต่างๆเพราะว่าเวลาผ่านไปเนาะใบหน้าของคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างพี่สุนารีก็ไปเก็บในส่วนของรายละเอียดบางส่วนบนใบหน้านะคะถามว่าสวยไหมสวยมากเลยแม่สวยมากเลยค่ะพี่สุนารีค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมคนนี้คุณแม่นะคะของน้องสี่ยอดกุมารนะคะนั่นก็คือน้องฮารุค่ะฮารุเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำศัลยกรรมแล้วสวยมากจริงนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยเล็กซี่เปิดรูปไป จำหน้าฮารุเก่าแทบไม่ได้เลยเห็นหน้าปัจจุบันแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าน้องประสบความสำเร็จมากๆมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือพี่ก๊อฟเบญจพลนะคะพี่ก๊อฟเบญจพลเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำศัลยกรรมมาแล้วก็มีการแก้ไขเก็บรายละเอียดนะคะพี่ก๊อฟก็บอกแบบนี้เลยค่ะว่าตนเองเนี่ยบินไปเกาหลีแล้วก็ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะและหน้าปัจจุบันที่เราเห็นค่ะโอ้โหหล่อนะสอบผ่านเช่นกันค่ะขอคนสุดท้ายปิดท้ายค่ะอีกหนึ่งคนที่ต้องการเปลี่ยนแล้วก็เชนตัวเองนะนั่นคือแม่สิตางบัวทองค่ะก็ต้องบอกค่ะว่าเธอเนี่ยนะฮะบอกว่าใบหน้านี้เนี่ยหลายล้านบาทกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าหน้าล่าสุดของแม่สีตางเนี่ยก็ทำเงินทำทองนะคะหลายๆคนก็ติดต่องานมีงานอีเวนต์มากมายเรียกว่าแต่ละคนค่ะคุณผู้ชมทำศัลยกรรมมานะคะแล้วเขาก็ภูมิใจ ในใบหน้าภูมิใจในเรือนร่างของตนเองนะคะเรียกว่าถ้าเรามั่นใจในการทำศัลยกรรมเติมเต็มความมั่นใจให้กับตัวเราเองนั่นคือความสุขสำหรับตัวเราเองนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปส่องสถานบันเทิงเออไม่ใช่ต้องบอกว่าไปส่องสถานพยาบาลต่างๆแล้วว่ามีใครไปทำศัลยกรรมอีกนะคะ